สวัสดีค่ะเด็กๆ ช่วงบ่ายของวันจันทร์ทุกวันจันทร์นะคะ เรามีนัดกันกับรายวิชาบูรณาการค่ะ ซึ่งจะบูรณาการทั้งหมด สี่ รายวิชาด้วยกันนะคะ ได้แก่วิชาวิทยาการคำนวณ วิชาการงานอาชีพ วิชาสุขศึกษาและพลศึกษา และรายวิชาศิลปะดนตรีค่ะ ซึ่งรับรองได้เลยค่ะว่าเด็กๆจะไม่เบื่อกับการเรียนรู้ในรายวิชาบูรณาการแน่นอนค่ะ การเรียนรู้บูรณาการสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยที่มีชื่อว่า หนูน้อยเข้าครัว ซึ่งจะพาเด็กๆไปทำวิธีการทอดไข่เจียวฟูกันนะคะ ซึ่งจะมีคุณครูผู้สอนเป็นใครกันบ้างนั้น ไปติดตามกันเลย
สวัสดีครับ ครูวีรพลรับทองครูอุ้มครับ วิชาสุขศึกษาและพละศึกษาครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ kru koy นะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูนุชในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ
สวัสดีครับ ครูอภิสิทธิ์เพชรย้อยนะครับ หรือว่าครูวิกนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนวิชาดนตรีนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ kru koy นะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพค่ะค่ะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เราก็มาดูกันก่อนว่าในหน่วยบูรณาการชั้นประถมศึกษาปีที่สอง หน่วยหนูน้อยเข้าครัว จะมีตัวชี้วัดในรายวิชาแต่ละรายวิชาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ซึ่งตัวชี้วัดนี้คุณครูก็ได้แนบไปกับเอกสารการเรียนรู้ให้กับนักเรียนแล้วนะคะ วิชาแรกนะคะ เราไปเรียนรู้ในรายวิชาการงานอาชีพกันเลยค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นไงบ้างคะ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า วันนี้นะคะก็มาพบกันในวิชาการงานอาชีพค่ะ วันนี้นะคะจะพาเด็กๆไปเข้าครัวกัน เอ๊ะ แต่เข้าครัวเราจะไปทำอะไรกันดีนะคะ วันนี้จะพาเด็กๆไปทำเมนูหนึ่งเมนูค่ะ ที่อาจจะเป็นเมนูประจำบ้านของใครหลายๆคนนะคะ เมนูนั้นจะเป็นเมนูอะไรดีนะ เด็กๆพอจะนึกออกไหมคะ เมนูอะไรดีนะ ติ๊กตอก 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 อ่า ถ้ายังนึกไม่ออกนะคะ เดี๋ยวไปติดตาม และก็ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลย และเมนูที่วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาชวนกันทำนะคะ ก็คือเมนูไข่เจียวฟู เป็นยังไงคะ ดูในภาพน่ารับประทานมากๆเลยใช่ไหม ไข่เจียวฟูนะคะ เป็นอาหารที่มีขั้นตอนในการทำไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เราสามารถทำรับประทานเองได้ ซึ่งมีวิธีการทำง่ายๆ ดังนี้ เรามาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะ มีดังนี้เลย ไข่ไก่ ต้นหอม น้ำปลา กระเทียม แครอท และน้ำมันพืชค่ะ และเราต้องมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ กระทะ ตะหลิว มาเตรียมวัตถุดิบกันเลย ขั้นแรกนะคะ หั่นแครอทเป็นลูกเต๋า เราก็ปอกเปลือกของแครอทก่อนนะคะ แล้วก็ตัดแครอทเป็นท่อนๆ ชึบ หลังจากนั้นนะคะก็ผ่าแครอทหั่นเป็นแผ่นบางๆ จากนั้นก็หั่นเป็นเส้น แล้วก็เอามาหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ ในขั้นตอนนี้เด็กๆต้องระมัดระวังนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่คอยช่วยก็ได้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆเอง ขั้นตอนที่สองนะคะ ซอยต้นหอมเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ต้องใช้มีดเช่นเดียวกัน เด็กๆต้องมีความระมัดระวังในการใช้อุปกรณ์ด้วยนะคะ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ เพราะว่าเด็กๆยังเล็กอยู่ ขั้นตอนที่สาม เตรียมกระเทียม เด็กๆแกะกลีบกระเทียมออกนะคะ แล้วก็ปอกเปลือก จากนั้นก็หั่นกระเทียมเป็นชิ้นบางๆ เตรียมใส่ภาชนะไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็เทน้ำมันลงในกระทะของเรานะคะ แล้วก็เอากระเทียมลงไป มาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ตอกไข่ใส่ถ้วย ถ้าเด็กๆรับประทานแค่คนเดียว เด็กๆอาจจะใช้แค่ฟองเดียวก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้ช้อนส้อมของเราตีไข่ให้ขึ้นฟูค่ะ ขั้นตอนที่สอง ใส่แครอทและต้นหอมที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้แล้ว ลงไปในไข่ค่ะ ขั้นตอนที่สาม เหยาะน้ำปลาลงไปเพื่อปรุงรสแล้วตีให้เข้ากัน ขั้นตอนที่สี่นะคะ เทน้ำมันลงในกระทะ พอที่จะให้ท่วมไข่เวลาที่เราเทไข่ลงไปนะคะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ ขั้นตอนสุดท้าย เมื่อไข่สุกแล้ว เทใส่จาน จากนั้นโรยกระเทียมที่เราได้เจียวไว้แล้วนะคะ เราก็จะได้ไข่เจียวฟูหอมอร่อย พร้อมรับประทานแล้วค่ะ วิชาต่อไปนะคะ จะเป็นวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ จะพาเด็กๆมาเรียนรู้การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหากันนะคะ ลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาก็จะเขียนง่ายๆได้สามรูปแบบนะคะ รูปแบบที่หนึ่งเลย การลำดับขั้นตอนโดยใช้ข้อความค่ะ โดยที่ให้เด็กๆใช้ข้อความสั้นๆ เข้าใจได้ง่ายนะคะ โดยเรียบเรียงลำดับจากด้านบนลงมาด้านล่าง หรือด้านซ้ายไปด้านขวานะคะ ข้อที่สอง การลำดับขั้นตอนโดยใช้ภาพค่ะ ใช้ภาพแทนลำดับขั้นตอนอย่างง่ายๆนะคะ ข้อที่สาม ลำดับขั้นตอนโดยใช้สัญลักษณ์ค่ะ สามารถสร้างสัญลักษณ์ขึ้นมาได้เอง เป็นสัญลักษณ์ง่ายๆที่เข้าใจได้ง่ายนะคะ ตามตัวอย่างในใบความรู้ได้เลยนะคะเด็กๆ ใบความรู้วิชาต่อไปนะคะ ก็จะเป็นใบความรู้เกี่ยวกับวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาค่ะ จะเป็นประโยชน์ของไข่นะคะ เด็กๆศึกษาจากใบความรู้ได้เลยนะคะ ใบความรู้วิชาต่อไปนะคะ วิชาศิลปะเด็กๆได้รับใบความรู้ไปแล้ว เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของรูปร่างรูปทรงในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะใบความรู้วิชาต่อไปนะคะ เป็นใบความรู้วิชาดนตรีค่ะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่กำเนิดเสียงดนตรีได้นะคะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้จากใบความรู้และคลิปวิดีโอกันไปแล้วนะคะ เด็กๆก็จะสามารถทำใบงานบูรณาการได้แล้วนะคะ ในใบงานบูรณาการนี้ก็จะมีข้อย่อยๆอยู่นะคะ ข้อแรกนะคะ ให้นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนการทำไข่เจียวให้ถูกต้อง โดยเติมตัวเลขไทยลงในวงกลมใต้ภาพนะคะ ข้อที่สองนะคะ สถานการณ์มีอยู่ว่า คุณลุงเชฟกำลังจะนำไข่เจียวไปเสิร์ฟให้กับเด็กๆ ณ บ้านหลังน้อย ได้รับประทานเพื่อบำรุงร่างกาย มาช่วยคุณลุงเชฟหาทางไปบ้านหลังน้อยให้เร็วที่สุดกันเถอะ ระหว่างทางอย่าลืมเก็บอุปกรณ์ในการทำครัว ที่มีรูปร่างวงกลม และสามารถเคาะแล้วทำให้เกิดเสียงดนตรีได้ด้วยนะคะ โดยให้เด็กๆตอบคำถามนะคะว่าอุปกรณ์รูปร่างวงกลมและสามารถเคาะแล้วทำให้เกิดเสียงดนตรีได้ ที่เด็กๆช่วยลุงเชฟเก็บมีอะไรบ้างและเก็บได้อย่างละกี่ชิ้น แล้วนำมาวาดภาพในกรอบสี่เหลี่ยมและตอบคำถามด้านหลังด้วยนะคะ และคำถามด้านล่างนะคะ การเดินของคุณลุงเชฟเป็นการออกกำลังกายหรือไม่ เด็กๆก็ตอบคำถามด้านหลังได้เลยนะคะ และไข่ไก่จัดอยู่ในอาหารหมู่ใด เด็กๆก็สามารถเขียนตอบได้เลยนะคะ ในการเรียนวิชาบูรณาการนะคะ เราก็จะมานัดเจอกันทุกวันจันทร์นะคะ เด็กๆ ไว้เจอกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ